หรือเงินฌาปนกิจต่างๆ
ที่โรงแรมสุนีแกรนด์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายสุทธิชัยจรูญเนตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยนายสุทินแก้วพนา รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เดินทางมาประชุมร่วมเพื่อติดตามผลการดำเนินงานของสถานีแก้หนี้ครู และบุคลากรทางการศึกษาระดับจังหวัด และเขตพื้นที่การศึกษา นายสุทธิชัยจรูญเนตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า เรื่องแก้ไขหนี้สินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ภายหลังที่ได้มีมติคณะกรรมการจากส่วนกลางเพื่อที่จะหาแนวทาง ว่าเราจะมีมาตรการอะไรบ้างที่จะสามารถแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งมาตรการจะมีอยู่หลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลดดอกเบี้ย การควบคุมยอดกู้ ที่สำคัญคือการตั้งสถานีแก้หนี้คือการตั้งให้มีคณะกรรมการแก้ไขหนี้สินครู และบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งจะมีอยู่ 2 ระดับคือ ระดับจังหวัดกับระดับเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งทั้ง 2 ระดับจะมีหลายเรื่องที่จะเข้ามาช่วยกัน เช่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ถือว่าอยู่ใกล้ชิดกับครูผู้กู้ ซึ่งจะเห็นว่าครูและบุคลากรมีปัญหาอุปสรรคอย่างไรบ้างมีเสถียรภาพจะผ่อนชำระหนี้หรือเปล่า หรือถ้าเกิดปัญหาขึ้น เขตพื้นที่จะได้เป็นตัวกลางในการที่จะเชิญทั้งผู้กู้ และเจ้าหนี้มาช่วยเจรจา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ การทำรีไฟแนนซ์อะไรต่างๆก็ได้ ที่จะช่วยเคลียร์ปัญหา ในส่วนระดับจังหวัดเกี่ยวข้องกันหลายหน่วยงาน ซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน คณะกรรมการหรือจะเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่ท่านผู้ว่าราชการมอบหมายให้มาช่วยกับคณะกรรมการทั้งสองระดับ ซึ่งก็ได้มีการแต่งตั้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเบื้องต้นได้มีการประชุมและชี้แจงแนวทางที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหาให้กับสมาชิก ซึ่งเป็นผู้กู้อยู่ในทั้งสองระดับ ซึ่งคณะกรรมการชุดใหม่วันนี้ได้มาติดตาม โดยหลังจากนี้จะได้ประชุมชี้แจงให้แนวทางที่จะแก้หนี้ในแต่ละระดับจากนั้นคณะกรรมการระดับเขตพื้นที่ก็จะได้เชิญครูและบุคลากรทางการศึกษาซึ่งเป็นผู้กู้ได้มาลงทะเบียนแล้ว ก็สอบถามรายละเอียดว่าปัญหามีอะไรบ้าง แล้วจะให้สถานีแก้หนี้หรือในระดับเขตพื้นที่ช่วยเหลืออะไรตอนนี้อยู่ในขั้นตอนกำลังเชิญมาเสร็จเมื่อเราได้ทราบปัญหาของแต่ละท่านจะได้มาเป็นตัวกลางในการที่จะไปพูดคุยไกล่เกลี่ยหาแนวทางช่วยเหลือต่อไป นายสุทธิชัยจรูญเนตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวถึงเรื่องของการรองรับการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ว่ากระทรวงศึกษาธิการได้มีการเตรียมการเอาไว้นานแล้ว เพราะเรามีประสบการณ์แล้วจากการเตรียมความพร้อมและเตรียมรับมือ โดยเฉพาะในเรื่องของความปลอดภัยของนักเรียน โดยเฉพาะการระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งวันนี้กระทรวงศึกษาธิการได้กำชับไปที่โรงเรียนว่า เบื้องต้นให้ประเมินตัวเองในมาตรการของคณะกรรมการของควบคุมโรคของจังหวัด โดยให้ประเมินว่าผ่านในมาตรการตรงนี้ไปได้หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวนครูที่ได้รับวัคซีน จำนวนเด็กที่รับวัคซีน โดยเฉพาะเด็กวันนี้ต้องได้รับเข็มกระตุ้นเรียบร้อยแล้ว จะได้เป็นที่สบายใจที่จะมาโรงเรียน และนอกเหนือจากนั้นมาตรการที่กระทรวงศึกษาธิการเตรียมไว้ ทั้งมาตรการหลัก มาตรการรอง และมาตรการเสริมที่เราเรียกว่า 667 เรื่องของการเว้นระยะการล้างมือ สวมหน้ากากตลอดเวลา การทำกิจกรรมกลุ่มย่อยต่างๆ ถือว่ามาตรการที่ได้ให้กับโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ให้สบายใจว่าวันนี้เราไม่ได้ดูแลแค่ในสถานศึกษา เราเริ่มดูแลตั้งแต่ออกจากบ้านจนถึงโรงเรียน ที่จะให้เขามีความปลอดภัย และนอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดการระบาดขึ้นมา ติดเชื้อขึ้นมา เราก็จะมีแผนเผชิญเหตุ ด้วยว่าให้ประสานงานกับทางสำนักงานสาธารณสุขอย่างไร เพื่อจะให้ดูแลเด็กนักเรียน ขอให้ผู้ปกครองได้สบายใจ ซึ่งในวันที่ 10 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านตรีนุชเทียนทอง จะได้ชี้แจงรายละเอียดผ่านสื่อมวลชนอีกครั้ง วันนั้นเราจะได้มั่นใจพร้อมที่จะให้นักเรียนไปโรงเรียนในระบบออนไซต์ ถือว่าเป็นระบบที่น่าจะมี
ชี้แจงแล้วก็ให้แนวทางในการที่จะแก้หนี้แล้วเนี่ย แต่ละระดับเนี่ยอย่างคณะกรรมการระดับเขตพื้นที่เนี่ยเขาก็ได้เชิญสมาชิกครูซึ่งเป็นผู้กู้นะครับ ได้มา ลงทะเบียนเพิ่มอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาสอบถามรายละเอียดว่าปัญหาเขามีอะไรบ้าง แล้วจะให้สถานีแก้หนี้นะครับหรือคณะกรรมการในระดับเขตช่วยเหลืออะไร นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่กำลังเชิญมา